ตอนผมอยู่อเมริการับเงินเดือน2ทอดเลย เงินเดือนทหารที่นี่ทางครอบครัวรับไป 3,000 ไปเรียนต่อที่อเมริกาโรงพยาบาลที่เราไปเรียนต่อให้ 20,000 กว่า สบายเลย5 ปี พอครบ5 ปีกลับถึงบ้านเหลือ3,500 แล้วผมจะอยู่ได้ยังไงผมก็ต้องหาจ็อบพิเศษจึงไป standby ที่แอร์พอร์ตเฉพาะวันเสาร์ตกลงจันทร์ถึงศุกร์ทำงานที่โรงพยาบาลภูมิพลเสาร์ standby 24 ชั่วโมงเป็น job พิเศษรายได้และวันอาทิตย์ก็พัก1 วันลงตัวพอดี คนไข้หนักไปดูที่เครื่องเลยนะเขาจะวิทยุก่อนเครื่องลงเห็นไหมคนไข้เบามาหาเรา ที่ตั้งคนไข้ชักอยู่ขณะเช็คอินเราต้องส่งทีมฉุกเฉินไปดูวันหนึ่งไปดูสุภาพสตรีชาวอเมริกันอายุ60ไม่เคยมาเมืองไทยเดินทางครั้งแรกเปลี่ยน Amazing Thailand สามีน่ารักมากอายุ65เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ที่ลุมพินี แล้ว นัดให้ปัญญาเดินทางมาท่านจะมารับเธอที่แอร์พอร์ตตอนเที่ยงคืนปัญญาลงเครื่องมาถึงก็เข้าคิวสแตมป์พาสปอร์ตลงบันไดเลื่อนมารับกระเป๋าพอได้กระเป๋าก็เงยหน้าเห็นสามียืนรออยู่ตามนัดจะเดินไปหาทำไมเวียนหัวแล้วชักโดยไม่เคยชักมาก่อนทีมงานฉุกเฉินผมถูกตามไปดูผมวิ่งไปดูแกหายชักเรียบร้อยตรวจไม่เจออะไรผิดปกติเลย ก็จับใส่รถเข็นวนอีก2 รอบไม่เจอสามีแล้วอ๋อไม่เป็นไรมันตี 1 กว่าแล้วคุณไปนอนพักแล้วกันเดี๋ยวผมตัดเตรียมติดต่อสามีให้ คนไข้ไปนอนพักแล้วเราก็หมุนโทรศัพท์โทรโทรโทรในที่สุดจึงได้ข้อมูลว่า สามีนอนเสียชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์ แกหัวใจวายแกไม่ได้รับภรรยาหรอกเพราะห้องที่ภรรยาเห็นแกยืนรอรับอยู่ก่อนชักคือห้องรับกระเป๋าครับ ห้องรับกระเป๋ามีใครเข้าไปได้ไหมใครเคยเดินทางต่างประเทศนอกจากเจ้าหน้าที่และผู้โดยสารเห็นไหม ภรรยาเล่าบอกว่า ก็ฉันลงเครื่องมาฉันครับสแตมป์พาสปอร์ตแล้วมารับกระเป๋าฉันก็เห็นเขาเงยหน้าก็เห็นเขายืนรออยู่แล้ว ฉันพยายามจะเรียกเขาแต่ฉันไม่รู้เขาได้ยินฉันเรียกหรือเปล่าฉันรู้แต่ว่าทำไมเขายืนอยู่ตรงนั้นแล้วฉันไปหาเขาไม่ได้สักที ตรงกับคำให้การของคนในห้องรับกระเป๋าซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าก็เห็นแหม่มคนนี้ลากกระเป๋าแล้วเดินวนแล้วร้องไห้วนแล้วร้องไห้แล้วก็อยู่ดีก็ชักแล้วหมดสติไป เห็นไหมตอนนั้นแกยังไม่รู้ว่าสามีหัวใจวายอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ แต่สามีก่อนตายแกห่วงภรรยามากเดินทางคนเดียวด้วยเที่ยงคืนลงเครื่องมาแล้วแกทำไง แต่แกหัวใจวายซะแล้วแต่มีภาพแกปรากฏให้ภรรยาเห็นตอนนั้นภรรยายังไม่รู้ว่าสามีเสียแล้ว อันเรื่องนี้ไม่ใช่เล่าให้ท่านกลัวผีน้อย ใครกลัวผีไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเพราะผีมีจริง แต่เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอกเชื่อผมสิใครอายุเกิน21แล้วยังไม่เคยเจอผีชาตินี้ 99.99% จะไม่เจอหรอก ถ้าพวกเคยเจอก็จะเจออีกอันนี้อีกเรื่องนึง เพราะคนที่อายุเกิน21แล้วไม่เคยเจอปรากฏการณ์พวกนี้แสดงว่าไม่มีสัมผัสที่6ไม่เจอ แต่ถ้าใครมีสัมผัสที่6เวลาเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามย้ำเลยนะวันนี้ผมมีเวลาเล่าเรื่องละเอียดเรื่องนี้ผมต่อสู้กับความกลัวมาสำเร็จแล้ว ข้อหนึ่งก็คือเจริญสติไว้ก่อน แล้วให้นึกถึงคำพูดว่าเขาไม่สามารถปรากฏเป็นคนได้โอเคไหมเขาจะมาได้เฉพาะกลิ่นหรือเสียงหรือภาพลางๆเท่านั้นน่ะ ข้อหนึ่งก็คือ เจริญสติอันที่สองแผ่เมตตาครับเดี๋ยวเข้าไป เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก โอเคนะฮะเอาละ ตกลง